สื่อมวลชนไทยจับมือสื่ออาเซียน ตะลุยมาเลเซีย แปด วันกว่า สองพัน กิโลเมตร ในคอนเซปต์ Go Anywhere ลุยได้ทุกที่กับรถยนต์นิสสันที่ผลิตจากประเทศไทย นิสสันประเทศไทยจัดกิจกรรมทดสอบรถยนต์ครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยการนำสื่อมวลชนจำนวน เจ็ดสิบแปด คนจากทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมเดินทางผจญภัยในประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมสำหรับการเปิดโอกาสให้ทัพสื่อมวลชนทั้งหมดได้สัมผัสสมรรถนะที่แท้จริง ตลอดจนความสะดวกสบายในการเดินทาง และเทคโนโลยีอัจฉริยะของรถยนต์นิสสันที่ผลิตจากประเทศไทย เป็นเวลา แปด วัน เจ็ด คืน มีระยะทางรวมกว่า สองพัน กิโลเมตรเลยทีเดียว โดยนายราเมศ นาราสิมัน ประธานนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย ได้กล่าวถึงกิจกรรมในครั้งนี้ว่า การทดสอบขับภายใต้ธีม Go Anywhere หรือลุยได้ทุกที่ของนิสสันผ่านภูมิประเทศที่หลากหลายของมาเลเซียนี้ จัดขึ้นเพื่อทดสอบรถยนต์นิสสันที่ผลิตขึ้นจากฐานการผลิตในประเทศไทย โดยเส้นทางรอบประเทศมาเลเซียนั้น สามารถพิสูจน์สมรรถนะความสะดวกสบายในการขับขี่ และเทคโนโลยีอัจฉริยะจากการใช้งานจริงของนิสสันเทอร่า นิสสันนาวาร่า และนิสสัน เอ็กซ์เทรล บนสภาพเส้นทางหลากหลายรูปแบบที่ผสมผสานทั้งถนนลาดยาง ถนนโค้งบนภูเขา แม้กระทั่งการผจญภัยแบบออฟโรดนั้น นับเป็นประสบการณ์การขับขี่อันเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงคุณภาพระดับโลกของรถยนต์นิสสันได้เป็นอย่างดี ในการเดินทางรอบประเทศมาเลเซียครั้งนี้ มีสื่อมวลชนทั้งยานยนต์และไลฟ์สไตล์ร่วมผจญภัยใน สาม กลุ่ม ขับรถยนต์นิสสันไปตามเส้นทางที่หลากหลาย พิสูจน์สมรรถนะของรถยนต์แต่ละรุ่น ไปตามจุดหมายปลายทางที่น่าตื่นเต้นเร้าใจสำหรับการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เส้นทางและสภาพการขับขี่ที่มีเอกลักษณ์ตามลักษณะภูมิประเทศ การจราจรเป็นแบบพวงมาลัยขวา และขับรถชิดทางด้านซ้ายเช่นเดียวกับประเทศไทย เขตเมืองสำคัญมีการจราจรหนาแน่นในช่วงเช้าและบ่าย การเดินทางรอบประเทศมาเลเซียจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก Go Anywhere ณ ประเทศมาเลเซีย เริ่มต้นด้วยการขับรถบนทางหลวงจากอำเภอหาดใหญ่ ไปยังชายแดนไทยมาเลเซียที่ด่านสะเดา หลังจากนั้นคาราวานได้เดินทางเข้าสู่รัฐเกอดะ ประเทศมาเลเซีย ก่อนเดินทางไปยังภูเขาเจไร ปราสาทเคลี และกรุงกัวลาลัมเปอร์ ขณะที่กลุ่มที่สองขับจากกัวลาลัมเปอร์ ไปยังเมืองกวนตัน ผ่านเมืองปุตราจายา และเมืองมะละกา ในขณะที่กลุ่มสุดท้ายเดินทางจากกวนตัน ผ่านเมืองกัวลาตรังกานู ไปยังรัฐปีนัง ก่อนที่จะข้ามชายแดนด่านสะเดากลับสู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา รถยนต์นิสสันทั้งสามรุ่นนี้ ได้มอบการขับขี่ที่ปลอดภัยตลอดการเดินทาง บนสภาพการขับขี่ที่หลากหลาย รวมถึงการใช้ความเร็วบนถนนลาดยาง แสดงความสามารถในการยึดเกาะถนนบนทางโค้งที่แคบ และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด แสดงสมรรถนะที่แท้จริง จากอัตราเร่งที่ดีของเครื่องยนต์ในรถยนต์แต่ละรุ่น ให้ผู้ขับขี่มั่นใจในการควบคุมรถผ่านอุปสรรคต่างๆ อย่างนุ่มนวล พิสูจน์ได้อย่างสมบูรณ์แบบบนเส้นทางที่ท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนถนนที่ขรุขระทุรกันดาร ในขณะที่ฟังก์ชันการเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนขณะขับขี่หรือ Shift on the Fly ยังช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนระบบการขับเคลื่อนจาก สอง ล้อเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในสภาพถนนที่มีความลื่นไถล นอกจากนี้ในโหมดการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อที่ความเร็วต่ำได้ช่วยเสริมกำลังเมื่อเผชิญกับทรายและโคลนที่ลึกขณะเดินทางข้ามแหล่งน้ำ การขับขึ้นโขดหิน รวมถึงขึ้นและลงจากเนินสูงต่างๆ ในการเดินทางบนทางหลวงเป็นระยะทางไกลๆ ผู้ขับขี่สามารถใช้เทคโนโลยีควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ Intelligent Cruise Control ซึ่งจะรักษาระยะห่างตามความเร็วของรถคันหน้าตามที่ตั้งค่าไว้โดยอัตโนมัติ เทคโนโลยีช่วยลดความเร็วอัตโนมัติ Intelligent Engine Brake จะเปลี่ยนเกียร์ลงอย่างนุ่มนวลเมื่อรถคันหน้าชะลอความเร็ว เทคโนโลยีทั้งสองอย่างนี้จะช่วยลดภาระของผู้ขับขี่ตลอดการเดินทาง ซึ่งจะเห็นประโยชน์ของเทคโนโลยีอัจฉริยะเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน ในการขับขี่บนทางหลวง ทางด่วน หรือในสภาพการจราจรที่หนาแน่น เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง และ Nissan Intelligent Mobility ได้ถูกใช้ประโยชน์ตลอดการทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทาง ที่มอบมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของรถยนต์ จะช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นมุมรอบคันของรถทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเมื่อขับผ่านพื้นที่แคบ ระบบจะช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และเทคโนโลยีควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ป้องกันไม่ให้รถยนต์ไหลเมื่อขับขึ้นหรือลงพื้นที่ลาดชัน อีกทั้งเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ใช้ในการขับขี่ ได้แก่ เทคโนโลยีควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอัตโนมัติ เทคโนโลยีกระจายแรงเบรก ระบบเบรกกันล้อล็อก เทคโนโลยีเสริมแรงเบรก เทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง และเทคโนโลยีเตือนเมื่อมีวัตถุอยู่ในจุดอับสายตาเป็นต้น เมื่อเข้าสู่สภาพป่า บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลน เทคโนโลยีอัจฉริยะของนิสสันที่แสดงประสิทธิภาพอย่างชัดเจนคือ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี จะช่วยควบคุมการหมุนของล้อ เมื่อพบอาการล้อหมุน ซึ่งเทคโนโลยีป้องกันล้อหมุนฟรีนี้ จะช่วยลดความเร็วโดยอัตโนมัติ เมื่อใช้เบรกเพื่อเรียกคืนการยึดเกาะทำให้รถอยู่ในการควบคุม และเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และยังเสริมด้วยมาตรวัดการขับขี่บนทางออฟโรดที่ช่วยแสดงข้อมูลการขับขี่ที่สำคัญ รวมถึงมุมเอียงต่างๆ ในขณะขับขี่แบบออฟโรดอีกด้วย จากประสบการณ์การขับขี่อันสุดท้าทายในประเทศมาเลเซียครั้งนี้ทำให้บรรดาสื่อมวลชนทั้งหมดนั้น ได้สัมผัสกับสมรรถนะของนิสสันเทอร่า นิสสันนาวาร่า และนิสสัน X-Trail ใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยการขับขี่อัจฉริยะ Nissan Intelligent Mobility ที่ยกระดับความปลอดภัย เพิ่มความมั่นใจ และสะดวกสบายตลอดการเดินทาง ถือเป็นการเติมเต็มนิยามภายใต้แนวคิดของการขับขี่แบบ Go Anywhere หรือลุยได้ทุกที่ ภายใต้วิธีการขับขี่ในทุกเส้นทางของนิสสันได้เป็นอย่างดีนั่นเอง